สิบอันสิบอันครับสิบอันเอ้ยได้ละหนึ่งอันห้ามร่วงหรือห้ามพังเด็ดขาดครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบวินาทีนะฮะเอาละเอาละเป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะเอ้ยได้กี่อันแล้วเนี่ยเฮ้ยได้กี่อันแล้วหุยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าเกิดแพนกวินร่วงนะครับถือว่าเกมจบทันทีนะครับถือว่าเกมจบทันทีนะฮะห้ามร่วงหรือห้ามพังนะฮะไม่รู้ว่าได้ถึงสิบอันหรือยังเพื่อนๆว่าไงเพื่อนๆว่าไงส่งกำลังใจกันมาหน่อยแล้ววู้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเอ้ย ตอนนี้นะครับเหลืออีกแค่ไม่ถึงยี่สิบวินาทีแล้วเป็นยังไงฮะเอาแล้วฮะ
ผมว่าผมเกินแล้วผมครบแล้ว
หยุดเลยฮะหยุดเวลาเลยไหมฮะ
หยุดครับหยุดหยุด
หยุดเวลาครับโอ้ เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาทีสิบอันจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามานับกันเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสอง
โอ้แล้วรับไปเลยครับทำภารกิจสำเร็จหนึ่งร้อยบาท ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถทำภารกิจผมได้นี่ผมคิดว่ามันยากแล้วนะโอเคนะครับตามที่ตกลงกันไว้หนึ่งร้อยบาทนะฮะหนึ่งร้อยบาทนี่เราโอนเข้าไปแล้วจริงๆนะฮะเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่สองกันต่อเลยและด่านต่อไปรถแม็คโครตักลูกอมโดยลูกอมจะต้องออกจากตะกร้าจะเขี่ยหรือว่าตักนะครับก็ได้หมดเลยแต่ละอันเนี่ยจะมีมูลค่าสิบบาทตักได้กี่อันก็รับเงินไปเลยแต่ด่านนี้เราจำกัดจำนวนเงินรางวัลสูงสุดที่หนึ่งร้อยบาทหมายความว่าถ้าตักเกินสิบอันนะคุณก็ได้แค่หนึ่งร้อยและลูกอมที่ตักได้ไม่ว่าจะตักได้กี่เม็ดก็รับกลับบ้านไปเลย และที่สำคัญด่านนี้มีเวลาจำกัดเหมือนเดิมหนึ่งนาทีและอย่างน้อยนะครับจะต้องตักให้ถึงสิบเม็ดนะถึงจะเรียกว่าเป็น Mission Complete เพื่อไปชิงกับด่านบอสอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยและด่านนี้สนับสนุนโดยเซี่ยงไฮ้ลูกอมรสบ๊วยแค่กินก็ชุ่มคอ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเริ่มเลยเอาละเอาละฮะจะต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะฮะงานนี้ไม่ง่ายเอาแล้วเอาแล้วเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เหลืออีกแค่สี่สิบห้าวินาที เฮ้ยยังไงยังไง จะได้ไหมจะได้ไหมเอ้ยเฮ้ยเขาสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางมาจนถึงลูกอมแล้วนะฮะเอาไงเอาไงจะได้เซี่ยงไฮ้ของเราไปกี่เม็ดจะได้ไปกี่เม็ดเฮ้ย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 ได้หลายเม็ดแล้วนะเนี่ยเฮ้ย กติกาของเราง่ายมากนะฮะแค่ตักให้ออกนะฮะจากตะกร้าเท่านั้นนะฮะเม็ดละสิบบาทเม็ดละสิบบาทตอนนี้คุณเหลือแค่สิบวิเหลือแค่สิบวิเท่านั้นยังไงฮะแปดเจ็ดแล้วหกแล้วนะฮะห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดหมดเวลาครับหยุดครับต้องหยุดครับทุกอย่างต้องหยุดนะฮะหมดเวลาฮะหมดเวลาแล้ว เรามาดูกันฮะว่าจะ mission complete หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามานับกันเลยฮะ
หนึ่ง
เนี่ยห้ามโกงนะฮะ
สองสามสี่
ได้สี่เม็ดสี่สิบบาท และก็ทำไปได้สี่เม็ดสี่สิบบาทโอนต่อหน้าเลยโอนต่อหน้าเลยนะครับผู้ชมนี่นะสี่สิบบาทรวมในคลิปนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วนะฮะไม่ธรรมดาแล้วก็ได้ขนมกลับไปกินอีกสี่เม็ดอ่ะเดี๋ยวลองกินให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งเม็ดกันหน่อยดีกว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นลูกอมเซี่ยงไฮ้ลูกอมรสบ๊วยนะฮะนี่บอกเลยว่ากินแล้วชุ่มคอมากๆใครที่ชอบลูกอมรสบ๊วยนะฮะอย่าลืมนึกถึงเซี่ยงไฮ้จ้า
น่ากินมาก
อืมเป็นไงบ้างฮะชุ่มคอเอ้ยโอเคก็เดี๋ยวเราไปที่ภารกิจที่สามของเรากันเลยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
ชุ่มคอ
mission นี้ถือว่าไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าเราตั้งขั้นต่ำไว้ที่สิบเมตรเพราะฉะนั้นคุณไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปด่านบอสแล้วอย่างแน่นอนแต่ว่ายังเหลือด่านสุดท้ายที่จะทำให้คุณได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเข้าไปอีกถ้าทำได้นะและด่านที่สามช่วยชีวิตตัวประกันโอ้ย
เป็นไรเนี่ย
ปวดท้อง
ปวดขี้เหรอ
ไม่อ้วนเฉยๆนี่ เราคอเด็กคอเด็กคำข้อนะนี่ มาแล้วนะเบบี้เอกเด็กตัวประกันของเราอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามา เปิดให้ดูกันเลยดีกว่านะคะว่าข้างในจะเป็นเด็กน้อยอย่างไรนี่นี่คุณจะต้องมาช่วย ตัวประกันนะฮะเป็นเด็กน้อย
ว้าวน่ารักจังเลย
เฮ้ยน่ารักอยู่แล้ว พร้อมดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ เป็นไงน่ารักมากทุกคน นี่เขาบอกว่าถอดหมวกออกได้นี่อย่างนี้นะฮะแล้วเขายังมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้เราด้วยนะฮะเหมือนจะเป็นจานระบายสีหรือเปล่าคะมีขวดนมด้วยมีขวดนมด้วยหรือว่าเราจะเอาขวดนมไปซ่อนดี <laughs> ไม่เราจะจับเด็กคนนี้เป็นตัวประกันนะครับเพื่อนๆและด่านที่สามช่วยชีวิตตัวประกันเรามีตุ๊กตาสุดน่ารักนะฮะตัวนี้ถูกลักพาตัวไปซึ่งคนที่ลักพาตัวก็คือผมเนี่ยแหละแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเด็กคนนี้จะถูกนำไปซ่อนไว้ที่ไหนซึ่งก็อยู่ในสตูดิโอแห่งนี้เนื่องจากเรามีพื้นที่ไม่ได้กว้างนะฮะผู้ท้าชิงจะต้องค้นหาให้เจอภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นโดยเริ่มตั้งแต่หน้าประตูนะฮะเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนนั้นเลยและที่สำคัญเพิ่มความยากเข้าไปอีกก็คือห้ามเปิดไฟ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 เพราะเดี๋ยวด่านนี้นะฮะเราจะไปเล่นกันตอนกลางคืนแต่เราก็มีไฟฉายไว้ให้หนึ่งกระบอกนะฮะสำหรับในการช่วยส่องค้นหาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจจะหัวแตกได้และความพิเศษยังไม่หมดนะเพื่อนๆเพราะในระหว่างทางนี่ เรามีขนมที่ซ่อนเอาไว้ด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กจะร้องนะฮะ เราต้องมีขนมซ่อนเอาไว้ให้เด็กด้วย กับนี่เลยขนมทิวลี่โอวันตินช็อกมอลและเฟลกจะถูกซ่อนไว้ตามจุดต่างๆด้วย เพราะในระหว่างที่กำลังหาเด็กน้อยคนนี้อาจจะเจอขนมที่ซ่อนเอาไว้ ถ้าหาเจอก็เอากลับไปกินที่บ้านได้เลย และไม่ได้ซ่อนอันเดียวเพื่อนๆนี่เรามาเป็นสิบอันเน่แต่ว่าจะต้องหาให้เจอภายในหนึ่งนาทีเหมือนกันนะ หรือถ้าเกิดว่าหาเด็กเจอก่อนก็กลับมาหาขนมได้ด้วยเอาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรารอกลางคืนแล้วไปช่วยตัวประกันกันเลยทิวลี่โอวันตินช็อกมอลเฟลกและหนึ่งห่อก็มีสองชิ้นเลยนะครับ ขันชีมากพร้อมหรือยังครับ
พอ
งั้นเราไปเริ่มกันเลยไปกันเลย เร็วๆปลดล็อกให้ยังปลดล็อกไม่ได้เลยนะฮะผ่านไปสี่วิแล้วมีเวลาแค่หนึ่งนาทีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาครับมาครับมาครับ อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะเร็วฮะ เฮ้ยสิบห้าวิแล้ว จริงยังไม่เจอสักอย่างเลยขนมก็ได้เด็กก็ได้ เฮ้ยจะช่วยเด็กได้พี่เนี่ยเฮ้ยยี่สิบสามวิแล้วยังไงฮะเจอไหมฮะเจอไหมเฮ้ยได้ขนมหนึ่งชิ้นได้ขนมหนึ่งชิ้นเอาแล้วนะฮะจะเจอเด็กสองชิ้นแล้วฮะสองชิ้นสองชิ้น เฮ้ยผ่านไปสามสิบห้าวิแล้ว เฮ้ยได้แต่ขนมแล้วเด็กล่ะเด็กอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้นะฮะไม่รู้นะฮะเฮ้ยได้แต่ขนมนะฮะแล้วเด็กอยู่ไหนพี่จ๋าช่วยด้วยพี่จ๋าช่วยด้วย <laughs> เอาแล้วนะฮะสี่สิบเก้า ห้าสิบวิแล้วห้าสิบวิแล้วนะฮะทุกคนนะ ทุกคนฮะ ทุกคน <laughs> เจอไหมเจอไหม หมดหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาหยุดหยุดให้หยุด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 ให้หมดเวลาหมดเวลา <laughs> เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนอะไรครับคุณเจอแล้วเหรอฮะ ไม่มีแสดงว่ายังไม่ใช่นะอ้าว สรุปภารกิจล้มเหลวหาเด็กไม่เจออ่าเรามาลองทายกันดีกว่าว่าเด็กอยู่ที่ไหนคุณคิดว่าเด็กอยู่ที่ไหนฮะ <laughs> ได้ขนมกี่ชิ้นก่อนดีกว่าได้ขนมไป โอ้ยได้ขนมกลับบ้านไปอีกสี่ห่อ อ่าทิวลี่ทวีนจัดให้อ้าวเด็กอยู่แถวโซฟาฮะ <laughs> เด็กอยู่แถวโซฟาฮะ <laughs> เอ๊อยู่หรือเปล่านะ <laughs> ต้องเปิดต้องเปิดไอ้นี่ฮะ ต้องเปิด <laughs> อ่าโอ้ ไม่สามารถช่วยตัวประกันได้นะฮะโอ้น่าสงสารจังเลยไม่มีใครมาช่วยน้องเลย นี่นะฮะอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างง่ายเลยแต่ว่ามันปิดไฟอยู่เลยมองยากนะฮะนี่นะมีตรงนี้อีกอยู่ใต้นี้นะครับนี่ทิวลี่อยู่ใต้นี้และก็อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่หนึ่งชิ้น <laughs> มีตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นโอ้โหอีกหลายชิ้นเลยนะฮะที่หาไม่เจอแล้วก็อยู่ในนี้อีกหนึ่งชิ้นสรุปภารกิจช่วยตัวประกันล้มเหลวเนื่องจากพี่เต้ยนะครับชนะแค่ภารกิจเดียวนะใน อี พี นี้ก็เลยไม่ได้เข้าชิงด่านบอสเพราะถ้าจะไปด่านบอสสุดโหดผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำให้ชนะทั้งสามภารกิจอยากจะกลับมาแก้ตัวใหม่ไหมครับ
แน่นอนผมต้องกลับมาเข้าด่านบอสให้ได้
เออใครอยากให้พี่เต้ยกลับมาอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ โอ้ยหัวน้องหัวน้องสำหรับภารกิจที่สามต้องขอขอบคุณทิวลี่กันสักหน่อยได้กลับบ้านไปกินถึงสี่ห่ออ่ะเดี๋ยวลองกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิฮะ อือหื
อื
อหนึ่งห่อก็มีอยู่สองชิ้นนะเพื่อนๆติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปเรียกเพื่อนๆมาช่วยกันคอมเมนต์ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน
ม
อี พี หน้ากับ Candy Challenge ศึกชิงขนมสวัสดีครับ